เห็นไหมเห็นไหมอยู่ ลงบันไดอันนี้เห็นไหม ฮัลโหล อ่าเดี๋ยวดูเบะ ไปไหนทุกคน บอกว่าอยู่หน้าหน้าหน้าถนนก็ไม่มี เขาเขาไปบุฟเฟ่ไหนไม่รู้ ไปบุฟเฟ่ไหนวะ โอ้เหนื่อย เดี๋ยวโทรโทรหาเขาก่อน ว่าเขาอยู่ ซอยไหน
Okay.
น่าจะมาผิดผิดที่แล้วมั้ง โอ้โหมุงนี่เบื่อหงโ
Layak kicok atas bukit kacang mano?
โอ้
Eh, no hata.
นี่ดูดูดูนี่คนนี้นี่ไอไอไอสองคนนี้ ช้าที่เหนื่อยอะไรพระ
หืม
เหนื่อยอะไร
เหนื่อยเหนื่อยก็ตู้ เหนื่อยมาก
ไอ้กุ้ง เออน่ากินมากครับ โอเคครับทุกคนดู น่ากินไหมครับทุกคน นานๆครั้งจะได้มากิน
Okay.
เออ
อันนี้เนื้อนะครับเนื้อสดๆ
วันนี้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 จัดเต็มวันนี้
แข่งกินหรือเปล่าแข่งกินไหม
มาได้จับมาพูดดิอ่ะพูดดิอ่ะ
Boleh pinggir, boleh pinggir, pinggir, badu biar ke.
แข่งกินกันไหมแข่งกินไหมเอาไหมเอาไหม
อ่ะ อ่าอันนี้คนเลี้ยง
อ่าแข่งกินกันไหม เออ
อ่าอันนี้กุ้งสดๆนะครับ
รอบรอบ
กุ้งสดๆ
รอบรอบโอเคเยี่ยม
โอ้โหน่ากินนะน่ากินเออเออถ้าแบบนี้สุกี้สุกี้
โอ้สุกี้
อ๋อสุกี้อันนี้เนื้อสดๆเนื้อสดๆอันนี้กุ้งสดๆ
เออเยี่ยมเลยนี่
อ่า
อันนี้กุ้ง้
อันนี อันนี้บอสเลี้ยง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Okay.
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ว้าว
โอ้ดูดิ โอ้ตะ
Nah, tiga heng ni heng.
อ่ากุ้งมาจากทะเลเลยเนี่ย เนี่ยโอ้สดๆแดงๆเลยนี่โอ้โห
น่ากินมากนะทุกคนมาได้มาได้มาได้นะ
มาได้เลยครับ มาได้เลยครับซอยรามห้าสามนะครับมาได้เลยครับ มีหมดนะครับกุ้งก็มี
อันนี้เนื้อ
กุ้งก็มีอันนี้เนื้อหมัก
อร่อยมาก
หมักกระเทียม
อืม
อันนี้ลูกชิ้น อ่ามีหมดนะครับมีหมด อ่า
โอ้นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่าใครวะ
เช็คกระทับเหล็กใหม่
เชื่อกระทะเล
Okay.
<laughs> อันนี้ก็
เนี่ย
ใครๆก็รู้
ก็
แต่อชิวๆร้านเสื้อผ้าแต่อชิว
นี่ไงเสีย เสียนี่เสียเสียนะ
Okay.
ๆอันนี้คนเลี้ยงนี่
จัดเลี้ยงวันนี้
อันนี้แหละ
อ่า
โอ้น่ากินมากครับทุกคน
ไม่น่ากินก็ทิ้ง
อันนี้ก็ อันนี้คนที่มาสายไม่รู้ยังไงมายังไงก็ไม่รู้มาไม่ถูกทางหรือว่ายังไงไม่รู้
อ่า
อันนี้อีกคนหนึ่งไหม
อันนั้นนี่ปล่อยตอนนี้
อันนี้ก็อีกคนหนึ่งไม่รู้
ตาตายูบอก
ไม่รู้ว่ายังไง
เอ้ยยอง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 เด้อยองเด้อยอง
โอ้น่ากินมากครับทุกคน
ยองเด้อยอง กิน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 
เอ้ยเออมองยัง
Ambil pinggir kosong tidak?
ไป
บรรยากาศก็ดีครับ